สวัสดีค่ะ อาจารย์จะมาต่อ EP ในส่วนของต่อจากเมื่อวานที่สอนออกแบบนะคะแผ่นพับด้วย Word นะคะ วันนี้จะมาสอนออกแบบแผ่นพับนะคะด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะ ที่เดิมแล้วนะคะเมื่อวานนี้คือนะคะ อาจารย์ได้สอนแล้วโยนคลิปให้แล้วนะคะ เบื้องต้นนะคะ อันนี้การออกแบบเบื้องต้นนะคะ โดยใช้ Microsoft Word นะคะวันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ คือโปรแกรมตัวนี้นะคะในการออกแบบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามีโปรแกรมเราติดดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใช้งานเลยค่ะนะคะกำหนดหน้ากระดาษที่ชัดเจนนะคะในการใช้งานนะคะ อาจารย์ขออนุญาตหยิบกระดาษ A4 ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลังเปิดเครื่องนะคะเพิ่งมาจากสอนข้างนอกนะคะของวันนี้อาจารย์เลยอัดคลิปช้าหน่อยนะคะ วันนี้จะอัดเป็นสองแบบสองสไตล์ในการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการประกอบนะคะ การฝึกทำงานนะคะ เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ชัดเจน ให้นักเรียนสามารถเข้ามาย้อนนะคะ ดูชิ้นงานของเราได้นะคะ หรือคลิปวิดีโอนี้ได้เพื่อไปฝึกฝนนะคะ หรือพัฒนางานของตัวเองนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเราจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ โปรแกรมเนี่ยจะยังไม่ขึ้นหน้ากระดาษอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นให้นักเรียนนักศึกษาเด็ดขาดนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งค่าเอง เสร็จปุ๊บไปที่ไหนคะ ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วไปที่ New ค่ะเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ให้เราตั้งชื่อชิ้นงานของเรานะคะตรงนี้เป็น name นะคะ ชื่อชิ้นงานเราตั้งเป็นงานออกแบบแผ่นพับนะคะนะคะรูปแบบของโปรเซสงานนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเลือกเป็นกระดาษนะคะ กระดาษ A4 นะคะ หรือ International Paper นะคะ มันจะเป็นรูปแบบของ A4 นะคะ เห็นไซส์ไหมคะ A4 ค่ะ ข้างบนตัวนี้จะเป็นความกว้างนะคะ ความกว้างตรงนี้นะคะ ของด้านบนของกระดาษนะคะ ตรงนี้จะเป็นความสูงของเขาเรียกว่าความสูงของกระดาษ เพราะนั้นเราจะสลับกันเพราะเราจะทำเป็นแนวนอน เราก็นำตัวนะคะ ขนาดของกระดาษ A4 เนี่ยนะคะ ความสูงเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ขึ้นไปอยู่ความกว้างนะคะ และตรงนี้ใส่เป็น 210 นะคะ ความกว้างลงมาอยู่เป็นความสูงนะคะ สลับกัน อย่างอื่นไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้หน้ากระดาษ A4 ในรูปแบบแนวนอนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าขนาดกระดาษเราที่เราจะต้องแบ่งมีขนาดเท่าไหร่เรานำกระดาษ A4 มาพับเลยค่ะ พับนะคะให้เป็น3ส่วนนะคะในส่วนของที่เราต้องการนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะเราได้แล้วเราก็เอานำไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดขนาดนะคะของช่องที่เราจะวางนะคะเราก็ใส่ประมาณ ที่วัดได้นะคะก็จะประมาณ9 ครึ่งนะคะจากนั้นนำลูกศรนะคะมาคลิกที่ตรงเส้นนะคะเส้นไม้บรรทัดถ้าใครยังไม่มีเส้นไม้บรรทัดให้กด Ctrl R นะคะสมมุติกรณีหน้าจอแบบนี้ไม่มีไม้บรรทัดขึ้นกด Ctrl นะคะปุ่ม Ctrl ตรงนี้นะคะ แล้วกดตัว R ค่ะพร้อมกันไม้บรรทัดเราก็จะขึ้นมาค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วกดลากเลยนะคะ สักประมาณ9 ครึ่งนะคะของแผ่นพับหน้าหนึ่งนะคะ เราก็จะได้แบ่งหน้าแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะกลับไปดูชิ้นงานของเราว่าเราจะทำตัวไหนก่อนนะคะอย่าลืมว่าถ้าเป็นข้างในจะเป็นหน้าเรียงกันก็คือ2 3 4นะคะ เราจะทำหน้า2 3 4ก่อนนะคะ3ล็อกนะคะ3ล็อกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะ ออกแบบนะคะก็คือเราจะวางเฟรมงานก่อนนะคะหรือออกแบบสีลักษณะการออกแบบสีเราสามารถที่จะเทเป็นสีพื้นหลังเลยก็ได้นะคะเราก็ไปที่ตัวเครื่องมือตรงนี้นะคะจุ่มสีแล้วเราไปจิ้มตรงเนี่ยค่ะเฉดสีที่เราต้องการนะคะ จากนั้นมาเลือกตรงนี้ค่ะแล้วเลือกคลิกขวานะคะPaste Back to นะคะแล้วกดเทตอนนี้กรณีที่เราต้องการที่จะเทสีพื้นหลังเองหรือแผ่นพับเองนะคะดับเบิลคลิกตรง Layer Background นะคะกดโอเคนะคะเพื่อปลดล็อกเราสามารถที่จะปรับสีได้นะคะปรับขนาดสีได้หรือถ้าเราไม่ต้องการนะคะพื้นหลังที่เป็นสีนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะกด Ctrl Z ได้นะคะหรือย้อนกลับตรงนี้ได้นะคะปั๊บ เห็นไหมคะแล้วลบนะคะ เนี่ยตรงนี้เทถังสี นะคะ สมมุติว่าเราเทสีนะคะ หรือถ้าเราไม่เทสีก็กดย้อนกลับนะคะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างชิ้นงานต่อไปนะคะ ก็คือเราจะใช้พื้นหลังด้วยการที่สร้างเองหรือแทรกรูปภาพเอง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือนะคะ อินเทอร์เน็ตหรือ Google ในการค้นหาชิ้นงานที่มันสอดคล้อง เพราะนั้นก่อนที่จะทำงานใดๆทั้งสิ้นเราจะต้องเตรียมนะคะรูปภาพหรือชิ้นงานนั้นๆนะคะเพื่อที่จะมาแทรกในงานของเราเนี่ยให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ พูดง่ายๆคือโหลดไว้แล้วนะคะมันจะได้ไม่เสียเวลานะคะอันนี้1คลิปต่อ10นาทีนะคะ EP นี้ก็ EP แรก เมื่อเสร็จแล้วเราดาวน์โหลดนะคะเราสามารถเลือกรูปภาพในอินเทอร์เน็ตได้ด้วยตนเองนะคะเราดาวน์โหลดแล้วเราสามารถที่จะแทรกได้เลยนะคะกดไฟล์ค่ะ จากนั้นกดไปที่ Place นะคะตรงนี้นะคะ จะช้าหน่อยนะคะ นะคะค้างนะคะสักครู่ให้มันโหลดก่อนนะคะ สักครู่นะคะ ตอนนี้รูปภาพที่เราจะใช้นะคะเราได้ดาวน์โหลดลงที่เครื่องแล้วนะคะก็จะคลิกไปที่โฟลเดอร์ที่เรา เซฟรูปภาพไว้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ สมมตินะคะเราจะทำเกี่ยวกับเรื่อง เยลลี่นะคะหรือชิ้นงานโครงงานของเรากด paste เลยค่ะ เมื่อรูปภาพมาแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่ารูปภาพมันจะมีความชัดเกินไป หรือมีความใหญ่พอควรเพราะฉะนั้นเราก็กดชิปค้างไว้นะคะ กดชิปค้างไว้แล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยนะคะ ย่อส่วนลงนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ให้ภาพมันแตกนะคะจากนั้นเราจะหมุนรูปภาพให้มันดูมีคลาสสิกมีความ art เข้ามานะคะคลาสสิกไป เสร็จปุ๊บนะคะ Enter ค่ะรูปภาพมันก็จะวางแล้วแต่มันมีความโดดเกินไปเราต้องการที่จะให้มันไปอยู่เป็น background หรือพื้นหลังนะคะเพราะนั้นเรากดไปที่ตรงนี้ค่ะลดนะคะความเจือจางนะคะของรูปภาพนะคะ ลดความเจือจางลงไปแล้วแต่ที่เราจะถนัดนะคะว่าใช้เท่าไหร่ นะคะจากนั้นนะคะขอบมันชัดเกินไปเราต้องการที่จะลดขอบของชิ้นงานของเรานะคะเราไปที่ยางลบค่ะ รูปยางลบแล้วเลือกเอาลักษณะของ แปรงลบเนี่ยเป็นฟุ้งฟิ้งนะคะและเลือกขนาดไซส์ที่เราจะลบนะคะแล้วกดที่ว่างกดโอเคมันถามเราว่าเราต้องการที่จะ ลบจริงๆเหรอนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ เห็นไหมคะแล้วเราก็มาลบเลยค่ะ สร้างความฟุ้งฟิ้งของงานนะคะ เดี๋ยวถ้าครบ 10 นาทีเนี่ยไป EP ที่ 2 นะคะ จากนั้นกดที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ ตรง move to นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP ที่ 2 นะคะ